เคยนะครับ โคจิคุง Channel จากรายเกมเศรษฐีนะฮะ ซึ่งนี่ฮะตามรูปภาพเลยสี่ตัวละครลายนะ ฉลองครบรอบ ก็ตอนนี้ก็เป็น เอสเวิร์ด โหยขับรถ วินมอไซค์นะฮะ โอเค ไปเข้าเกมกันโลด ซึ่งดูจากรายละเอียดคร่าวๆก็คือจะให้เรา เปิดกล่องหาสุ่มเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนกับอีเวนท์ ที่แล้วแล้วมาเดะเลยหาพวกวัตถุดิบ แล้วก็จะมีพวกนี้แพ็กการ์ด พวก เนี่ยเวลาเราได้แบบซ้ำๆอ่ะเนาะ โอเค มันก็จากแพ็กการ์ดเหมือนเดิม นี่เหมือนเดิม เล่นก็ แพ็กการ์ดเหมือนเดิม มาส่วนกิจกรรมเอาละเรามาอ่านกิจกรรมกันก่อน เอ็ดเวิร์ดวินมอไซค์ ทางทาง ความสามารถของมันก็คือ เมื่อมาถึงพื้นที่โอลิมปิกโอกาส เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า สร้างแลนด์มาร์คในพื้นที่ที่เลือก ดึงฝ่ายตรงข้าม สี่ ช่อง และก็หลังตาที่ สาม ปลุกเป็น เก้าสิบห้า เลย แล้วก็เมื่อตกไปยังพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างโอกาส ยี่สิบห้า ไปเที่ยวรอบโลก ถ้าตกเมืองอีกฝ่ายก็ยกเว้นค่าผ่านทางก็ไปเที่ยว โอเค อันนี้ก็เป็นพวก buff ต่างๆเนี่ยเนาะ ส่วนก็แพ็กการ์ดมันก็จะมีประมาณนี้เนาะ ตอนนี้มี สี่ร้อย ตอนนี้เรามีอยู่ สี่ร้อย เพชรเนาะ ก็คงน่าจะได้สักสองแพ็คเนี่ยแหละ <laughs> เพราะไม่ค่อยได้เก็บเพชรมากเท่าไหร่ ส่วนแพ็กการ์ดก็แบบท่องเที่ยวก็จะมี ซึ่งมีแบบท่องเที่ยวแบบ victory แล้วก็แบบล้มละลายก็จะมีเชลลี่วินมอไซค์ที่ถูกปลุกผสมอยู่ด้วยนะ ก็เอาไว้ตามหาได้ ก็มีตามนี้นะฮะ ก็ท่องเที่ยวก็มีตั้งแต่ตัวใหม่ แล้วก็ไวคอสแตน เทพีโวรันดี ชาร์ลอต ไวเคียวพัตตา ดาโคอี้ อ่ะแล้วก็ฮาโลวีนจิ้งจอกสาวจิฮิโร่ ส่วน victory ก็ มีแอสตา แล้วก็ตัวใหม่เนาะ ตัวกิจกรรม แล้วก็วาเลนไทน์ มาฮิโร่ เทพีอู ล็อกเซ ดาร์กล็อกเซ เซียร่า ยูนาชุดว่ายน้ำ มันไม่เอาแบบมิกมาวะ แล้วก็ล้มละลาย ก็มีโอดีน ตัวใหม่ ดาร์กจิ้งจอก มาฮิโร่ ซากุระใส่แว่นกับไม่ใส่ แล้วก็จิ้งจอกมาฮิโร่ สกู แล้วก็จิฮิโร่ชุดว่ายน้ำ มันก็มีอยู่เท่านี้ เดี๋ยวเราไปกดรับกันก่อนเลย กดรับ กดรับ อืม ตัวนี้มีเท่าไหร่ละตอนเนี้ย อ่า รับมาอีกสามร้อย รับมาอีกสามร้อยเพชร โอเค ทั้งหมดแปดร้อย อ่า แล้วก็นี่ คูปองนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บหนึ่ง เลยจะเน็ตช้า อ๋อ นี่ไงมาแล้ว สุ่มลุ้นโชค ก็ชวนเพื่อนเนาะ มันให้ มันให้ส่ง มันให้ชวนเพื่อน ส่ง cover ทองหนึ่งครั้งเพื่อลุ้นรับ เพื่อลุ้นสุ่มรางวัล ก็มีตามนี้ ก็ไงก็เพื่อนๆก็ลองไปลองสุ่มดูนะ ชวนเพื่อนหนึ่งครั้ง รับ เพื่อลุ้นสุ่มรางวัล อ๋อ แสงเกียรติยศ คุณสามารถสุ่มลุ้นโชคได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้น อ่ะลองดิ โจ๊ะ มันเกี่ยวไหม มันจะเกี่ยวไหม อืม รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ยิ่งเล่นยิ่งได้ โอ้ จำนวนเล่นทั้งหมด โอ้โห เล่นแผนที่ไหนก็ได้สะสมแลกไอเทมไปเลย มีถึงเก้ามิถุนาเนาะอีเวนต์นี้ รู้สึกแหลก รู้สึกเน็ตหลุดนะเนี่ย ไม่ค่อยมี อ๋อ แล้วก็อันนี้เลย มาอ่านก่อน ส่ง cover ทองและชวนเพื่อนเพื่อรับรางวัลพร้อมลุ้นไอเทม อืม ก็เพิ่งชวนไปเมื่อกี้นะ อ่ะลอง ลองใหม่อีกรอบ อ๋อ เน็ตเป็นเพราะเน็ตนี่เอง โอเคฮะ ยังไงก็ลองดูก็แล้วกันนะฮะ เอาละ งั้นเราไปเอาเจ้านีนก่อนเลย มีอะไรมั่ง โอ้ เอาเลย มา กล่องแรกมา ฮึบ โอ้โห กล่องที่สองมา หมวกมาละ อันที่สามมา ชุดสุดท้ายมา ทั้งหมด แปดร้อย แล้วมันได้อะไรมั่งเนี่ย ไหนมาดูซิ ได้แพ็กการ์ดล้มละลาย โอ้ขาดไอ้นี่เหรอ หาได้จากแพ็กการ์ดพิเศษ และวัตถุดิบเชลลี่ โอ้ ขาดเจ้าเอสเลยเว้ย ขาดเจ้าเอ็ดเวิร์ดเลย กระเป๋ามีทั้งหมด สิบเอ็ด กว่าใบ ตอนนี้เราสามารถได้สายล้มละลายมาแล้ว ก็สำหรับตัวใหม่เนาะก็ผมคิดว่า <laughs> มันก็ดีนะสำหรับคนที่อยากจะลงทุนก็ลงทุนไปส่วนแต่ผมส่วนตัวของผมก็คือถ้ามันขาดเอสตั้งแต่แรกและเพชรไม่ค่อยมีผมว่าผมมีโอกาสผมผมว่าไม่มีไม่มีโอกาสได้ตัวใหม่แล้วล่ะ ผมก็เลยจะเอาแลกเจ้าตัวนี้ไปแล้วกัน ไป ชื่อไม่ขึ้นเซงก็ไม่ได้โหได้สุกุระอีกแล้วอะโอเค ก็ตามนี้นะฮะ ก็ส่วนมากกระเป๋าจะออกง่ายสุดเนาะโอเค มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะก็เจ๊งไปแล้วอะ โอเคฮะ ก็อย่างอย่างว่าเนาะรีบจบ <laughs> ไม่ใช่รีบจบอีเวนต์หรอก ก็คือเพชรมีอยู่เท่านี้ ได้ซากุระมา ซึ่งผมก็ไม่ค่อยมีการ์ดใหม่ มาเพิ่มเติมเลย ซากุระ S S สองใบ เหลือ S บวกเนาะ ก็ไอตัวนี้แหละมั้ง อ๋อ แล้ว S บวกนี่หนึ่ง แล้วก็ได้มาอีก ได้มาใหม่อีกหนึ่ง <laughs> โอเคฮะ ไงก็ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้กันนะฮะ แล้วก็อย่าลืม เล่นกันเยอะๆล่ะ เพราะมันมีคูปองอีเวนต์แล้วก็เชิญเพื่อนด้วย เอาละฮะ ไงก็กับผมก็ล่มจมไปแล้วเนาะ หมดไปแล้วทั้งหมด แปดร้อย เพชร ภายในเวลา หก นาที โอเค ไงก็ ถ้าชอบผมล่มจมก็ ไอ้นั่นด้วยนะฮะ ฝากติดตามด้วย สามารถติดติชมได้ ไม่ว่าหรอก โอเค ไงก็ขอตัวลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันอีเวนต์หน้า บ๊ายบาย